ตัวอย่างแรกนะ อันนี้ง่ายโคตรเลยนะ คุณดู ว่าจะคิดยังไง ผมอินทิเกรตหนึ่งส่วน x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ dx โอเค อันนี้เศษส่วนแท้แน่นอน แล้วก็เป็น พหุนาม ผมแยกก่อนเลย จาก ไอ้หนึ่งส่วน x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่เนี่ย ผมจะเท่ากับ หนึ่งส่วนแยกตัวประกอบมันออกมา x บวกสี่กับ x ลบหนึ่ง นี่ ได้นะ x บวกสี่กับ x ลบหนึ่งนะ รวมกันเนี่ย คูณให้ถูก เพราะฉะนั้นผมเอาตัวนี้เนี่ย มาเขียน หนึ่งส่วน x บวกสี่ คูณกับ x ลบหนึ่งจะเท่ากับ a ส่วนด้วย x บวกสี่ บวก b ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ตัวนี้เสร็จละ ไม่ต่างอะไรเลยว่าคุณเอาตัวนี้คุณกำลังจะหา a กับ b เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรหนึ่งจะเท่ากับ ผมเอาขึ้นไปคูณนะ อันนี้มี x บวกสี่จะตัด จะเหลือ a วงเล็บ x ลบหนึ่ง บวก b x ลบหนึ่งจะตัด เอาขึ้นไปคูณน่ะสองตัว เหลือ x บวกสี่เหลือแค่นี้ ข้อนี้จะใช้วิธีแทนค่าง่ายๆ ไม่ต้องเทียบสัมประสิทธิ์เลย ไม่ต้องวุ่น ผมก็บอกไปดิที่ x เท่ากับหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เอาหนึ่งไปใส่ทั้งหมดเลย อันนี้ไม่มี x ให้ใส่ มันก็จะเป็นหนึ่งเหมือนเดิม เอาหนึ่งไปใส่ในนี้ อันนี้เป็นศูนย์นะเนี่ยศูนย์ หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ บวก b กี่ b อ่ะห้า มาละ เพราะฉะนั้นผมได้แล้วเนี่ย b เท่ากับหนึ่งส่วนห้ามาละ ผมแทนเพื่อมันเป็นศูนย์นั่นเอง ตัวต่อไป ที่ x เท่ากับลบสี่เพราะผมต้องการให้ตัวนี้เป็นลบ ลบสี่ตัดแล้วมันเป็นศูนย์เลยพอดี อ่ะ ใส่เข้าไปดิ นี่อะไรเนี่ย a คูณกับลบสี่ลบหนึ่ง ลบห้าบวกศูนย์ เพราะฉะนั้นผมได้แล้ว เป็นว่าเท่าไหร่ a จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนห้า เพราะฉะนั้นนะ ผมอินทิเกรตนะหนึ่งส่วน x บวกสี่คูณ x ลบหนึ่ง dx เนี่ย อันนี้ผมทำละเอียดแบบยิบเลยนะ โคตรโคตร เปิดเลย a นี่ a ส่วน x บวกสี่ a ลบหนึ่งส่วนห้า ส่วนด้วย x บวกสี่ บวก b b เป็นหนึ่งส่วนห้า ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง dx ทีเนี้ยหนึ่งส่วนห้าผมดึงออกมาได้ มันไม่ต่างเลยจะเป็นเลขเลขหนึ่งเลยเป็นค่าคงที่ ผมอินทิเกรตไปเลย ลบหนึ่งส่วนห้าผมอินทิเกรตหนึ่งส่วน x บวกสี่ dx บวกกับหนึ่งส่วนห้าผมอินทิเกรตเลยหนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง dx เหมือนค่าคงที่อ่ะเหมือนตัว a อ่ะผมก็ดึงออกมานอกอินทิเกรตได้นี่ไง ดึงงี้สวยกว่าเยอะเลยเนี่ยเนี่ยผมก็ดึงออกมา และทีนี้อันนี้ก็โคตรง่ายเลยถ้าคุณลืมเนี่ย เอา ละเอียดให้ดูอีกนิดนึง อะไรเป็น u เนี่ยมองออกยังเนี่ย ผม diff x บวกสี่ผม diff มันก็ได้หนึ่งแหละไม่ต้องเขียนเลยด้วยซ้ำบางที บวกกับหนึ่งส่วนห้าอินทิเกรตหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งผมก็ diff x ลบหนึ่งเนี่ยแหละให้เป็น u มันก็ได้หนึ่งสูตรเหมือนเดิมเลยนะอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du ได้ log absolute u นี่ใส่เข้าไปดิหนึ่งส่วนห้าอะไร log absolute x บวกสี่บวกกับนี่หนึ่งส่วนห้าตัวนี้ log absolute x ลบหนึ่งบวก c เสร็จแล้ว มันมีตัวลัดอยู่ด้วยอ่ะผมจะให้ดูเรื่องตัวลัด มาดูที่นี่ ถ้ามันเป็นสองวงเล็บโดยที่เป็นค่าคงที่นะผมอินทิเกรตตัวนี้เนี่ยอ่ะหนึ่งส่วน x บวกสี่เนี่ยกับ x ลบหนึ่ง dx เนี่ยจริงๆคุณจะเขียนอะไรสับกันก็ได้ให้คุณดูว่า สี่กับหนึ่งเนี่ยต่างกันเท่าไหร่คุณต้องเอาตัวหลังลบตัวหน้านะเอาเฉพาะเลขสี่กับลบหนึ่งเนี่ยเอาตัวหลังกับตัวหน้าเอาเนี้ยลบกันคุณลบดิมันต่างกันเท่าไหร่ต่างกันลบห้าผมเอาลบหนึ่งตั้งลบกับสี่ต่างกันลบห้าผมใส่ลบหนึ่งส่วนห้าไปแล้วผมแยกได้แล้วเนี่ย x บวกสี่ลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง dx ผมจะเอาส่วนต่างมาเอามาใส่ หลายคนงงเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมแยกเล่นๆให้ดูเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยผมอินทิเกรตได้แล้วเนี่ยเอาหนึ่งส่วนห้ากระจายเข้าไปก็ได้เนี่ยอินทิเกรตละลบหนึ่งส่วนห้าคูณกับหนึ่งส่วน x บวกสี่ลบลบเป็นบวกบวกหนึ่งส่วนห้าคูณกับหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งนี่ dx แล้วก็แจกเข้าไปทำเหมือนเดิมเลยบวกสี่ dx บวกหนึ่งส่วนห้าผมอินทิเกรตเลย x ลบหนึ่ง dx อันนี้มันลัดหน่อยนะ log absolute x บวกสี่บวกหนึ่งส่วนห้า log absolute x ลบหนึ่งบวก c คำตอบเท่ากันเลยเท่ากับข้างล่างเดี๋ยวผมให้ดูแยกก่อนว่าคุณจะแยกยังไงหลายคนงงว่าเฮ้ยผมดูส่วนต่างได้ไงนี่ดูผมยกตัวอย่างเลย x บวกสองกับ x ลบเจ็ด หนึ่งส่วน x ลบสี่คูณ x บวกสาม หนึ่งส่วน x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งอะหนึ่งส่วน x บวกสองคูณ x ลบสามผมจะไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะตัวแรกคุณจะเขียนสลับกันก็ได้นะเอาเป็นว่าคุณต้องนับจากตัวหลังลบเจ็ดต่างจากลบสองเท่าไหร่ลบเจ็ดลบสองได้ลบเก้าผมจะใส่ไปเลยลบหนึ่งส่วนเก้าและข้างในคุณก็เอาตัวนี้ตั้งเนี่ย x บวกสองลบกับหนึ่งส่วน x ลบเจ็ดเป็นงี้เสมอนะเพราะข้างบนน่ะผลลบมันน่ะจะได้ลบเก้าแล้วมันจะตัดพอดี ตัวนี้เช่นกัน สามตั้งลบลบสี่ เป็นเจ็ดส่วนต่างตรงนี้เจ็ดผมใส่ไปดิหนึ่งส่วนเจ็ดแล้วก็หนึ่งส่วน x ลบสี่ลบกับหนึ่งส่วน x บวกสาม คุณไปลองทำคืนรูปดูก็ได้เหมือนกันข้างบนผลลบมันได้เจ็ดมันก็ตัดกันเป็นหนึ่งเสร็จแล้ว ตัวนี้อีก หนึ่งลบลบหนึ่ง เป็นสองมันต่างสองผมใส่เข้าไปดิหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง นี่โอ้ยโทษทีเดี๋ยวไปใส่ dx ถึงงงอีก ลืมตัวต่อไปลบสามต่างจากสองยังไงลบสามลบสองได้ลบห้าผมก็ใส่เข้าไปดิลบหนึ่งส่วนห้าใส่เข้าไปเลย หนึ่งส่วน x บวกสอง ลบหนึ่งส่วน x ลบสามตัวกลางนี่ลบตลอดนะ อยากรู้ อยากรู้ไปลองทำกลับคืนดูว่ามันจริงหรือเปล่ามันเป็นงี้เสมอถ้าเป็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหา A B C โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป ต่อไปตัวอย่างที่สองนะตัวอย่างนี้อ่ะมาสังเกตดูสังเกตตอนแรกก่อนเป็นเศษส่วนแท้ไหมโอเคกำลังข้างบนน้อยกว่าข้างล่างใช่เป็นเศษส่วนแท้เป็นพหุนามทั้งสองตัว แล้วเราก็จะแยกตัวประกอบเอา จาก x กำลังสองบวก สอง x บวกสามนะ ส่วนด้วย x กำลังสามลบ x นะผมแยกออกมาก่อนตัวนี้ผมดึงได้ง่ายเลย x กำลังสองบวก สอง x บวกสามส่วนด้วย ดึง x ออกก่อน x กำลังสองลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผลต่างกำลังสองอีกแยกได้อีก x กำลังสองบวก สอง x บวกสามส่วนด้วย x อันนี้ผมก็แยกเป็น x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่ง หมดแล้ว แล้วเพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวเนี้ยมาแยกออกเป็นสามส่วนนี้เชิงเส้นหมดเลยนะไม่มีกำลังสองนะ ไม่มีตัวซ้ำด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวกสาม x x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งเท่ากับเป็นเชิงเส้นไม่มีกำลังซ้ำไม่ซ้ำเลย และไม่มีกำลังสองโอเคผมแยก a ส่วน x บวกด้วย b ส่วน x ลบหนึ่งบวกด้วย c ส่วน x บวกหนึ่ง ผมแยกแล้วแล้วก็เอาตัวเนี้ยไอตัวข้างล่างเนี่ยส่วนเนี่ยไล่คูณเข้าไปดิ ในข้อนี้ผมจะแทนค่าก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเทียบสัมประสิทธิ์การเทียบสัมประสิทธิ์จะไปเทียบในตัวอย่างที่เป็นกำลังสองผมบอกตอนนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวคุณจะได้เจอแน่นอนอ่ะคูณเข้าไป จะได้อะไร x กำลังสองบวก สอง x บวกสามผมคูณนะคูณตัว a พูดง่ายๆพอคูณเสร็จไอตัว x เนี่ยมันตัดไปตัวเดียว แต่ a อ่ะจะเหลือคูณอยู่สองตัวคือ x ลบหนึ่งกับ x บวกหนึ่ง ผมคูณตัว b ตัว b จะตัด x ลบหนึ่งไปตัวเดียวที่เหลือยังเหลืออยู่ bx คูณกับ x บวกหนึ่ง ตัว c ผมตัด x บวกหนึ่งไป ผมจะเหลืออะไร x คูณกับ x ลบหนึ่งนั่นเอง และทีนี้ผมก็จะเทียบหามาเลยอ่ะสมมติเลยที่ x เท่ากับศูนย์คุณจะต้องแทนศูนย์เนี่ยไปกับ x ทุกตัวเลยเนี่ยศูนย์เลยตัวแรกตึ๊กตึ๊กเหลือแค่เลขสามเท่ากับ ศูนย์ นี่ศูนย์ได้อะไรเนี่ย ลบหนึ่งคูณหนึ่งพูดง่ายๆผมจะเหลือ a คูณลบหนึ่งว่ากันเถอะนี่ผมเอาศูนย์ใส่เข้าไปใน x นะตัว b นี่มี x เนี่ยศูนย์หมดทั้งชุด c มี x อยู่ศูนย์หมดทั้งชุดคุณเหลือแค่นี้ ผมได้มาแล้ว a เท่ากับลบสามมาแล้วเนี่ยตัวแรก ตัวต่อไปนะ ที่ x เท่ากับหนึ่ง เหตุผลที่ผมใช้หนึ่งเพราะว่าผมต้องการให้มันเป็นศูนย์นั่นแหละโอเคคุณต้องแทนทุกตัวเลยเป็นหนึ่งหมดเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ย หนึ่งบวกสองบวกสามเป็นเท่าไหร่ หกคุณต้องแทนให้หมดเลยนะ a นี่ x ลบหนึ่งผมเอาหนึ่งใส่เข้าไปเนี่ยหนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ไม่มีละพจน์ a ไม่มี ดูพจน์ c หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ไม่มี มันจะเหลือแค่พจน์ b ตรงนี้ ก็คือ b คูณกับ x นี่คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนี่ผมได้มาแล้วเพราะฉะนั้น b ผมก็ย้ายสองตัวเนี้ยเอามาหาร เสร็จละ ต่อไปตัวสุดท้ายที่ x เท่ากับลบหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นผมต้องเอาลบหนึ่งใส่ไปเลยนะเนี่ย ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะอันนี้ลบสองนะ คุณรวมเลขดีๆด้วยล่ะ ใส่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวงงอีกอ่ะผมใส่เข้าไปให้ดูก็ได้ลบหนึ่งกำลังสอง บวกสองคูณด้วยลบหนึ่งบวกสามเนี่ยเท่ากับ ผมเอาลบหนึ่งใส่พจน์ a ไม่มีละลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ พจน์ b ก็ไม่มีลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ไม่มีเหลือพจน์ c นี่ c x เป็นลบหนึ่งนะผมค่อยๆใส่ให้ดูเลยอันนี้ลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นลบสองนี่ คุณเขียนให้มันดีๆหน่อยตรงนี้อันนี้ก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ลบสองบวกสามเท่ากับอันนี้ สอง c รวมเลขไปดิตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้สอง หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งบวกสามได้สอง โอเคนะ อ่ะเพราะฉะนั้นได้แล้วเนี่ย c เท่ากับหนึ่งโอ้คิดไม่ได้ไม่รู้พูดไงแล้วจะได้เนี่ยมันยากแค่ตอนหา a b c เนี่ยแหละ ผมก็จะอินทิเกรตนะอินทิเกรตไอตัวนี้ลากโจทย์มาเลย x กำลังสอง บวก สอง x บวกสามเนี่ยส่วนด้วย เอ่อ x กำลังสามลบ x dx จะเท่ากับ ผมจะอินทิเกรตดู a b c ใส่เข้าไปดิ ลบสามส่วนด้วย x บวกสามส่วนด้วย x ลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งอ่าใส่ปิดให้ดีๆหน่อย dx ความเป็นจริงนี่มองตอบได้แล้วเนี่ยมันตอบอะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้พูดไงแล้วว่ะเอาเอาแจกให้นิดนึงอะ หนึ่งส่วน x dx สามผมอินทิเกรตได้ละหนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง dx อันนี้ก็ปกติไปหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง dx เสร็จแล้วเอาดูข้างบน ความเป็นจริงคุณควรมองตอบได้แล้วนะมันได้แค่ log absolute อะไรก็ใส่เข้าไปดิ อ่ะ ลบสามอินทิเกรตหนึ่งส่วน x dx อันนี้ผมไม่ต้องใส่หนึ่งส่วน u du อันเนี้ย log absolute u แน่นอน บวกสามอินทิเกรตหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งผมก็ diff x ลบหนึ่งกันแหละมันก็ได้หนึ่งเท่าเดิม บวกกับอินทิเกรตหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งผมก็ diff x บวกหนึ่งเช่นกันส่วนหนึ่ง เสร็จแล้ว ลบสาม log absolute x บวกสาม log absolute x ลบหนึ่ง บวกอันนี้ก็เป็น log absolute x บวกหนึ่งเฉยๆและอย่าลืมบวก c จบแล้ว ไม่ได้ยากเลยเสร็จ